จับหลอดไฟไฟติด ต้องจับเต็มเต็มมือหน่อย มือเดียวจับได้
โอเคโอ๊ย
อ่า
ปลอดภัย
เอามือข้างขวานะ
ขวา
เอามาลูบลูบลูบโอ้กำลังดีโอ้ค่อยๆหน่อยโอ้จะบ้าเหรอครับผมลูบที่หลอดไฟครับ
อะไร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Trick นะครับผม รายการที่จะนำทริคมาคลิกกับชีวิตประจำวันของคุณครับ และสำหรับทริคในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลยครับอ่าที่พี่จะพูดถึงวันนี้นะ ก็คือเรื่องของสสารนั่นเองนะครับผมไม่ใช่สระผมไม่ใช่สระใดนะฮะแต่เป็นสสารอ่านะครับสสารโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสถานะด้วยกันนะครับผมอ่าสามสถานะนะมีอะไรบ้างนะ มีของแข็ง มีของเหลว แล้วก็มีก๊าซไม่ใช่นะครับผมก๊าซนะครับผมไม่ใช่ตาร์ทนะ แล้วก็มีก๊าซทีนี้นะครับสามสิ่งนี้สามอย่างนี้มันก็เป็นสสารโดยทั่วไปใช่ไหมแต่วันนี้ครับพิเศษหน่อยครับพี่เต้จะมาพูดถึงสถานะที่สี่ของสสารครับอ่าอยากรู้ไหมครับว่าสถานะที่สี่ของสสารคืออะไรนะครับสถานะของที่สี่ของสสารเนี่ยนะครับก็คือ พลาสมานั่นเองครับอ่าเคยได้ยินไหมครับคำนี้พลาสมาเอ๊ะพลาสมาแล้วพลาสมาคืออะไรแล้วพลาสมามีรูปร่างหน้าตามีลักษณะเป็นแบบไหนอ่าถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับว่าพลาสมาเนี่ยเป็นไงชมกันเลย และนี่ก็คือ พลาสมาบอลเป็นไงฮะบรรยากาศค่อนข้างวังเวง ใครมายืนอยู่นี่ครับเนี่ย ยืนตกใจแล้วหน้าจะเขียวปีขนาดนี้เลยนะอ่ะอันนี้เป็นผู้ช่วยนะครับอ่านี่คือพี่
ครับผม ป๊อตครับ
พี่ป๊อตอ่าโอเค
ครับผม
ผมมี
ครับ
เรียกว่าเป็นผ้าคลุมพิเศษใส่แล้วแบบว่ามีพลังงานขึ้นมา ในตัวเองได้
อืม
อ่ะ
จริงอ่ะ
จริงนี่ช่วงขายของเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่ครับ
ไม่ธรรมดา มีมาจริงด้วย
มีครับนี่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 
ไหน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 
เป็นผ้าคลุมอ่ะลองลองดูลองดู
ผม เอ้ยไฟดับ
เอาละครับตอนนี้นะครับผมพี่ของเราเนี่ยนะครับก็ได้คลุมผ้าคลุมพิเศษเรียบร้อยแล้ว
อ่าป๊อตคุมแล้ว
ป๊อตคลุมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ทำการทดลองง่ายๆไฟจะติดได้เพียงแค่จับที่หลอดไฟ
จับหลอดไฟ
อ่าจับหลอดไฟไฟติดต้องจับเต็มเต็มมือหน่อยอ่า
ไม่ช็อต
ไม่ไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ช็อตจับงี้เลยนี่จับงี้เลยมือเดียวจับได้ อ่า
โอเคโอ๊ยปลอดภัย
ไฟติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด
หลอกป๊อตเปล่า
ไม่ไม่ได้หลอกครับแต่ว่าเราต้องใช้สมาธิ มันจะดึงพลังงานจากผ้าคลุมนี้ออกมา อ่าสมาธิ
วิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์เนี่ย
นี่แหละมันต้องหาคำตอบกันอ่าโอเคนะ
เอาเหรอเอาเอาหลับตาด้วยเหรอ
หลับตาครับใช้สมาธินะ ทีนี้
นะ
ค่อยๆนะ
ว่าจะได้
เอามือข้างขวานะ
ขวา
เอามาลูบลูบลูบโอ้ยกำลังดีอ๋อค่อยๆหน่อยอ๋อจะบ้าเหรอครับผมลูบที่หลอดไฟครับอ่าค่อยๆลูบที่หลอดไฟ
อะไร เออ รถไฟได้
อ่าไปเลย เฮ้ยอ่า
ไม่ธรรมดา
ไฟติดได้ครับบอกแล้วว่าผ้าคลุมของเราเนี่ยมีความวิเศษมากน่ะเห็นไหม
ไม่ไม่เยอะ
ไม่ดับด้วยนี่เอามือออกก็ไม่ดับเลยเนี่ยปล่อย ไม่ดับจะมีเปี่ยวนิดนึงอ่านะครับเอางี้
ยอด
เอางี้เอางี้ เอาหลอดไฟแตะไปที่ นี่เลยครับลูกบอลพลาสมาครับ
เริ่มรู้ ได้ได้
ค่อยๆวางเบาๆก็พอแล้วครับ
เฮ้ย
อ่า
มาติ๊กเฮ้ยอยู่อย่างนี้ก็ติดนะ
ติดติดติดโอ้แต่ยังกระพริบกระพริบนิดหน่อย
โอ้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 ยมา
อ๋อ ใช้ได้นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว
ครับผม
ขออธิบายให้ฟัง หลักการทำงานของพลาสมาบอลเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นลูกแก้วลูกเล็กๆตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับอ่าเขาก็จะมีหน้าที่ในการปล่อยคลื่นความถี่อ่าปล่อยคลื่นความถี่เนี่ยสูงนะครับผมออกมาเลยนะครับเสร็จแล้วคลื่นความถี่นี้เนี่ยก็จะไปชนกับก๊าซเฉื่อยนะครับที่อยู่ข้างในนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยประจุบวกแล้วก็ประจุลบนะครับในธรรมชาติเนี่ยนะครับประจุบวกกับประจุลบเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันนะเขาจะไม่แยกตัวจากกันแต่เมื่อพลังงานนะครับผมคลื่นความถี่นี้วิ่งเข้าไปชนเนี่ยนะครับทำให้ประจุบวกแล้วก็ประจุลบเนี่ย แตกตัวจากกัน เมื่อแตกตัวจากกันแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะค่อยๆกลับมารวมตัวกันเพราะว่าสองประจุนี้เนี่ยเขาจะไม่แยกตัวจากกันนานนะเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดเขาจะค่อยๆกลับมารวมตัวกันซึ่งเวลาที่กลับมารวมตัวกันภายในลูกบอลพลาสมานี้เนี่ยก็จะคายพลังงานแสงสวยๆแบบนี้ออกมาให้เราได้เห็นด้วยนะครับอ่าเห็นไหมก็เลยกลายเป็นแสงพลาสมาให้เราเห็นได้ในลูกบอลลูกนี้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของพลาสมาในวันนี้นะครับผมก็ถ้าชอบเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในรายการของเราด้วยนะครับและนี่ก็คือสาระดีๆจาก Science trick ครับรายการที่จะมาช่วยให้คุณคลิกกับเรื่องราวรอบๆตัวได้มากขึ้นและพบกับทริคทางวิทยาศาสตร์ที่ชวนว้าวว้าวกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมไม่เอาแล้วไอ้เนี้ย
ยังไงฮะ
ผมจะเอาพลาสม่าบอลกลับแทน
เฮ้ยอันนี้มันไม่ได้ทำให้ไฟติดใช่ไหม
คุณหลอกผมอะไม่เอาแล้วผมจะเอาอันนี้
เอาเหรอ จะเอานี้ไปแทนเหรอ
ผมจะเอาอันนี้แล้วผมจะเอาอันนี้ไปแทนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจะจะไปแล้วเหรอ
อะไรแล้ว จะไปแล้วไม่เอาแล้วไปแล้ว